ลูกมอขอปฏิญาณจะสืบสานในการทำดี เพื่อเราเพื่อโลกใบนี้ เป็นความดีที่ยั่งยืน แค่เพียงเริ่มต้นที่ตัวเรา ที่หัวใจของตน แค่ลองมองตาเขาอีกคน ก่อนจะคิดสิ่งใด อาจจะดูมันเป็นเรื่องฝัน อาจจะดูว่ามันช่างห่างไกล แต่คงไม่ยากเกินไปถ้าได้ลองทำ โลกใบนี้ที่เรายืนอยู่ จะยิ่งน่าอยู่แค่ไหน หากมนุษย์นั้นมีน้ำใจ ส่งให้กันและกัน เหมือนฝันไกล แต่ไม่เกินฝัน ถ้าเราสัญญาต่อกันจะทำความดี จะขอเป็นผู้ให้ที่ไม่หวังอะไรตอบแทน จะคล้องใจกันให้เหนียวแน่น และฝันถึงวันพรุ่งนี้ ลูกมอขอปฏิญาณจะสืบสานในการทำดี เพื่อเราเพื่อโลกใบนี้ จะขอเป็นผู้ให้ที่ไม่หวังอะไรตอบแทน จะคล้องใจกันให้เหนียวแน่นและฝันถึงวันพรุ่งนี้ ลูกมอขอปฏิญาณจะสืบสานในการทำดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้ค่ะ วันนี้พบกันวันจันทร์นะคะ 21 กรกฎาคม 2568 ค่ะ อยู่ด้วยกันช่วงเวลานี้จนถึงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาค่ะ วันนี้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ติดตามประเด็นรู้เท่าทันสื่อ ประเด็นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ เป็นอีกประเด็นหลักสำคัญที่วันนี้เราจะมาติดตามบทความที่สำคัญนะคะ ซึ่ง ทางด้าน ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกิจได้เขียนบทความไว้นะคะ อ้างอิงถึงหนังสือสงครามการค้ายาสูบนะคะ ปี 2550 ซึ่งคุณหมอประกิตนะคะได้เล่าให้ฟังนะคะใน ห่วงของการเผชิญแรงกดดันนะคะจากทางอเมริกาที่ บังคับให้ไทยเปิดตลาดบุหรี่ ซึ่งคุณหมอได้เขียนเหตุการณ์นี้นะคะเมื่อปี 2532 นะคะที่อเมริกาเปิดเจรจากับรัฐบาลไทยนะคะในการเปิดตลาดบุหรี่ แล้วก็ มีเรื่องของคนที่ติดตามให้ความสำคัญนะคะแต่ FC เนี่ยให้ความสนใจไม่น้อยแล้วก็คุณหมอเองก็เริ่มทำงานรณรงค์นะคะเรื่องของการไม่สูบบุหรี่ตั้งแต่ปี 2529 ซึ่งคุณหมอบอกว่าตอนนั้นความรู้ยังน้อยมากเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐศาสตร์การเมืองเรื่องของสินค้ายาสูบแต่เมื่อสำนักผู้แทนการค้าสหรัฐอเมริกานะคะหรือ USTR ประกาศจะใช้กฎหมายการค้านะคะตามมาตรา 301 นะคะเปิดเจรจากับรัฐบาลไทยในเดือนพฤษภาคมปี 2532 ซึ่งก็ขอให้มีการยกเลิกกฎหมายห้ามนำเข้าบุหรี่ต่างประเทศซึ่งตอนนั้นคุณหมอก็เล่านะคะบอกว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรมากนะคะเพราะว่ายังไม่ได้รู้จักชื่อบริษัทบุหรี่ข้ามชาตินะคะอย่างที่เป็นที่รู้จักกันนะคะเคยได้ยินชื่อ USTR คิดว่าโรงงานยาสูบไทยก็เคยผลิตบุหรี่ขายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทางตะวันตกเนี่ยจะมาขายบุหรี่ อีกหรือไม่นะซึ่งคุณหมอเองก็ทำงานรณรงค์ในเรื่องของไม่สูบบุหรี่ตามที่จะตั้งใจไว้ต่อไปนะคะ จากนั้นค่ะในเดือนมิถุนายนนะคะคุณหมอได้รับเชิญเป็นร่วมประชุมกับตัวแทนกลุ่มสุขภาพ 8 ประเทศในเอเชียแปซิฟิกนะคะร่วมกับตัวแทนของกลุ่มสุขภาพจากสหรัฐอเมริกาที่ไทเปไต้หวันซึ่งการประชุม 2 วันนะคะได้เปลี่ยนความคิดของคุณหมอไปอย่างสิ้นเชิงนะ360 องศาเลยก็ว่าได้นะคุณหมอบอกว่าได้รับความรู้ข้อมูลมากมายนะคะแล้วก็เห็นถึงอิทธิพลแล้วก็ความร้ายกาจนะคะของบริษัทบุหรี่ข้ามชาติซึ่งผลจากการที่ญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีใต้ถูกบังคับให้เปิดตลาดนะคะให้แก่บริษัทบุหรี่ข้ามชาติซึ่งมีการแข่งขันทางการตลาดสูงนะคะโดยเฉพาะญี่ปุ่นที่การโฆษณาบุหรี่เนี่ยมีมูลค่าสูงเป็นลำดับที่2รองจากโฆษณารถยนต์ค่ะหลังจากกลับจากไทเปนะคะกลุ่มสุขภาพไทย กลุ่มสุขภาพในอเมริกาก็ได้มีการติดต่อกับคุณหมออย่างใกล้ชิดนะคะซึ่งโดยหลักวิชาชีพด้านสาธารณสุขทั่วโลกก็มีการแอนตี้นะคะก็คือไม่เห็นด้วยนะอย่างร้ายแรงนะคะในเรื่องของบริษัทดังกล่าวนี้นะคะดังนั้นก็ต้องการให้รัฐบาลของอเมริกามีการตัดบุหรี่ออกจากรายชื่อสินค้าที่จะใช้กฎหมายการค้ามาตรา 301 เปิดเจรจากับประเทศอื่นและอยากจะให้ประเทศไทยเป็นประเทศสุดท้ายที่เป็นเหยื่อของบริษัทบุหรี่ข้ามชาติดังนั้นค่ะเขาต้องการให้บริษัทให้รัฐบาลไทยนะคะอย่าได้ยอมแพ้ตามแรงกดดันของ USTR อย่างง่ายๆนะคะเหมือนกับอีก3ประเทศก่อนหน้านั้นซึ่งการเจรจาก็จบลงอย่างรวดเร็วและก็ยอมเปิดตลาดตามเงื่อนไขที่บริษัทบุหรี่ข้ามชาติเรียกร้องผ่าน USTR ค่ะ ส่วนประเทศไทยนะคะคุณหมอก็บอกว่าข้อเรียกร้องอย่างหนึ่งที่บริษัทบุหรี่ข้ามชาติก็คือขอให้เรามีการยกเลิกกฎหมายห้ามโฆษณาบุหรี่ซึ่งเราก็ไม่ยอมแน่นอนนะคะรวมทั้งบริษัทบุหรี่ข้ามชาติจะเข้ามาใช้อิทธิพลแล้วก็กลยุทธ์ต่างๆในการตามล่าลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นผู้หญิงซึ่งสมัยนั้นอเมริกาก็จะมีอิทธิพลมากที่สุดนะคะแล้วก็บริษัทบุหรี่อเมริกาก็จะมีอิทธิพลต่อรัฐบาลแล้วก็จากความหวังของกลุ่มสุขภาพในอเมริกาที่ต้องการจะให้ประเทศไทยมีท่าทีที่แข็งขันในการที่จะเข้มแข็งมากขึ้นนะคะในการที่จะเจรจากับสหรัฐอเมริกาซึ่งก็จะเพิ่มโอกาสที่จะทำให้วิ่งเต้นนะคะให้รัฐบาลอเมริกาเนี่ยเปลี่ยนนโยบายที่สนับสนุนการส่งออกบุหรี่ขณะที่เราเองก็ต้องเพิ่มอำนาจบนโต๊ะเจรจาของทีมฝ่ายเจรจาของไทยนะคะอย่างน้อยที่สุดก็จะต้องรักษากฎหมายห้ามโฆษณาบุหรี่เอาไว้ให้ได้คุณหมอก็เลยบอกว่าตัดสินใจทุ่มเทสุดชีวิตนะคะในการเข้าร่วมทีมเจรจาของฝ่ายไทยเพราะว่าเดิมพันของประเทศไทยแล้วก็กลุ่มสุขภาพนานาชาติสูงเกินกว่าที่จะไปต่อสู้ในแบบแกนๆได้ คุณหมอก็เลยเล่าให้ฟังนะคะบอกกับคุณบังอรฤทธิภักดีนะคะซึ่งเป็นผู้ช่วยเนี่ยบอกว่าศึกษาจากกฎหมายแล้วเนี่ยเราไม่มีทางที่จะไม่เปิดตลาดให้บุหรี่จากอเมริกานะคะซึ่งทางเลขาคุณหมอก็บอกว่าอาจารย์จะต้องไม่บอกใครว่าเราจะต้องแพ้เพราะว่าโดยเฉพาะกับสื่อนะคะจะต้องเลิกสนใจเรื่องนี้ทันทีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะเราจะมีเวทีในการระดมความคิดเห็นจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะที่โรงพยาบาลรามาธิบดีข้อสรุปค่ะก็คือ ข้อแรกนะคะจะใช้โอกาสนี้รณรงค์พิษภัยของบุหรี่ให้มากที่สุดแล้วก็จะใช้โอกาสนี้นะคะร่วมกันคัดค้านการเปิดตลาดบุหรี่ทั้งในและภายนอกประเทศแล้วก็จะยืดเวลาในการเจรจาให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ที่สำคัญก็จะเตรียมมาตรการในการรองรับหากมีการเปิดตลาดบุหรี่เกิดขึ้นได้ดังนั้นบทความในตอนหน้าคุณหมอจะเล่าเทคนิคที่จะใช้ในการเจรจาทั้งกับ USTR แล้วก็ ที่องค์การการค้าโลกด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งจากบทความนะคะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทิสาธกิจนะคะประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะคะคุณหมอได้เขียนไว้แล้วก็อ้างอิงตามหนังสือสงครามการค้าสูบ ปี 2550 นะคะซึ่งมันก็มีแรงกดดันจากหลายส่วนเลยทีเดียวแล้วก็โดยเฉพาะผ่านทางบริษัทบุหรี่ไฟฟ้าที่เข้ามาล็อบบี้ในส่วนแล้วก็ เข้ามาในเรื่องของการค้าด้วยเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้เท่าทันและก็รับมือโดยเฉพาะทางนโยบายแล้วก็ป้องกันที่จะไม่ให้มีการยกเลิกเรื่องของการโฆษณาบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะคะนี่ก็เป็นประเด็นอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจนะคะส่วน11 ข้ออ้างนะคะของบริษัทบุหรี่ที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าวันนี้จะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีวาทกรรมอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้เท่าทันค่ะ ประเด็นนี้นะคะได้สัมภาษณ์ทาง นักวิชาการนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลักขณา เติมศิริกุลชัยนะคะซึ่งอาจารย์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากสสส.นะคะแล้วก็ได้รวบรวมข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการรู้เท่าทันนะคะพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้านะคะเผยแพร่ผ่านทางเอกสารของมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะคะที่บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดาซึ่งถือว่าเป็นข้ออ้างและความเชื่อที่ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนนะคะขณะที่อันตรายระยะยาวเนี่ยอาจจะยังขาดหลักฐานข้อพิสูจน์ในเรื่องของ การนำเสนอนะคะในอีก 20-30 ปีแต่อาจจะไม่ต้องรอนานขนาดนั้นนะคะเพราะว่าตอนนี้อันตรายในระยะสั้นก็เริ่มมีผลงานทยอยออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปฟังจากเสียงสัมภาษณ์ของ อาจารย์ลักขณากันนะคะส่วนที่บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นมีสารพิษน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดาหรือว่าบุหรี่โดยปกติโดยทั่วไปซึ่งความเป็นจริงแล้วนะคะการมีสารพิษน้อยกว่าไม่สามารถสรุปได้ว่าอันตรายน้อยกว่านะคะเพราะว่านอกจากสารพิษต่างๆในบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ยังมีสารก่อมะเร็งโลหะหนักสารเคมีอันตรายที่เหมือนมีอยู่ในควันบุหรี่ธรรมดาด้วยนั่นเองนะคะและที่บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าช่วยให้เลิกสูบบุหรี่ธรรมดาได้อันนี้ก็ไม่เป็นความจริงค่ะเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าช่วยให้เลิกสูบบุหรี่อาจจะอยู่ภายใต้การวิจัยหรือการควบคุมของแพทย์แต่ไม่ใช่ ตัวผู้สูบเนี่ยจะเป็นคนควบคุมได้เองนะคะเพราะว่าการที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเลิกสูบบุหรี่ด้วยตนเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสกลายเป็นผู้ที่สูบบุหรี่ได้ทั้งสองอย่างก็คือติดทั้งบุหรี่ไฟฟ้าด้วยขณะเดียวกันก็ไม่สามารถจะเลิกสูบบุหรี่ธรรมดาได้เพราะว่า ติดนิโคตินในระดับที่สูงนั่นเองแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าก็มีสารนิโคตินด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สอดคล้องที่บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นไม่มีนิโคตินอันนี้ก็ผิดค่ะ บุหรี่ไฟฟ้าที่วางขายในท้องตลาดเกือบทั้งหมดมีนิโคตินซึ่งแน่นอนว่านิโคตินก็เป็นสารที่ทำให้เรามีการเสพติดซ้ำแล้วก็มีความต้องการไม่สามารถจะเลิกได้จากการตรวจสอบนะคะบุหรี่แทบจะทุกยี่ห้อเลยนะบุหรี่ไฟฟ้าแทบทุกยี่ห้อเลยตรวจสอบแล้วพบสารนิโคตินในผลิตภัณฑ์บุหรี่ไฟฟ้าค่ะดังนั้นนี่เป็นสรุปภาพรวมนะคะในทั้ง 11 ข้อของการอ้างถึง บริษัทที่บริษัทบุหรี่ไฟฟ้ามีการอ้างถึงบุหรี่ไฟฟ้านะคะที่ทำให้มีวาทกรรมออกมาแล้วเราอาจจะหลงเชื่อและคิดว่าไม่ได้มีอันตรายแต่จริงๆแล้วนั่นก็คือที่สุดของการรวมของทั้งสารพิษสารก่อมะเร็งโลหะหนักที่อยู่ในตัวน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้าแล้วตัว ละอองไอที่เป็นไอระเหยเนี่ยที่มีการแต่งกลิ่นรสชาติแต่งกลิ่นแต่งรสชาติเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพียงแค่ก็เรียกว่า สวยแต่รูปจูบไม่หอมก็คือว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่เคลือบยาพิษอยู่ข้างในนะคะทำให้ดูดีภายนอกแต่สุดท้ายแล้วข้างในนั่นคือเต็มไปด้วยอันตรายและสารพิษอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลักขณานะคะซึ่งอาจารย์ก็ได้เน้นย้ำสำหรับการรู้เท่าทันพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็อันตรายจากตัวน้ำยาในบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
ประเด็นสำคัญนะคะบริษัทบุหรี่จะบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ปกติเนาะเพราะอะไรถึงน้อยกว่า กลิ่นก็ไม่เหม็นหอมนะหอมชื่นใจ ควันก็ไม่มีมีแต่ไอแต่จริงๆไม่ใช่นะคะบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายเท่าหรือบางทีร้ายแรงกว่าบุหรี่ปกติอีกนะทำไมอาจารย์พูดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้า มันไม่มีสารทาที่ทำให้เกิด มะเร็งปอดทันทีนะแต่ว่ามันมีสารก่อมะเร็งในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าและยังมีโลหะหนักอีกนะเราจะเห็นได้ว่าเด็กอายุตอนนี้น้อยลงน้อยลงสูบบุหรี่ไฟฟ้าเด็ก13 14 15 16สูบมาปี2ปี3ปีแอดมิดเข้าโรงพยาบาลด้วยโรค ปอดอักเสบ รุนแรงนะบางทีปอดหายไปเลยแล้วเด็กๆอวัยวะมันยังแบบไม่โตเต็มที่พอถูกพวกน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าต่างๆนิโคตินที่แรงๆเนี่ยทำให้แบบ ปอดอักเสบรุนแรงและไม่สามารถรื้อฟื้นขึ้นมาได้เช่นวาทกรรมอันแรกที่บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ปกติก็ไม่จริงนะคะ ประเด็นที่สองบริษัทบุหรี่จะบอกว่า บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยช่วยเลิกบุหรี่ได้ เนาะ จริงช่วยเลิกบุหรี่ปกติได้แต่มาติดบุหรี่ไฟฟ้าแทนเพราะ เวลาเราสูบบุหรี่เราติดอะไรคะเราติดนิโคตินบุหรี่ไฟฟ้าบางตัวนิโคตินมากกว่าบุหรี่ปกติเนี่ยตั้ง20มวนนะ1 pot 20มวนคิดดูมันอันตรายแค่ไหนนะคะประเด็นที่3เนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้มุ่งเป้าที่กลุ่มเด็กและเยาวชน เขาเป็นทางเลือกให้คนสูบบุหรี่ได้สูบบุหรี่ที่อันตรายน้อยกว่าอาจารย์บอกไปแล้วเนาะไม่ใช่อันตรายน้อยกว่าแล้วจริงเหรอไม่ได้มุ่งเป้าที่กลุ่มเยาวชนเนาะใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเยาวชนสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นตั้ง 5.3 เท่านะในเวลา 2-3 ปี แล้วเราดูผลิตภัณฑ์ของเขาสิ เจนล่าสุดบุหรี่ไฟฟ้าเป็นรูปอะไรคะ เป็น toy pod เป็นการ์ตูนที่เด็กๆชอบโดราเอมอนหลายอย่างนะคะ ซึ่งดูไม่ออกเนาะคุณพ่อคุณแม่คุณครูคิดว่าเป็น toy คิดว่าเป็น pod ไม่ใช่คิดว่าเป็นตุ๊กตาแต่เขาเรียก toy pod pod ก็คือบุหรี่ไฟฟ้านะคะเพราะฉะนั้น3ประเด็นหลักนี่แหละที่อาจารย์คิดว่าธุรกิจยาสูบเนี่ยหลอกเด็กหลอกสังคมไทยนะ
ขอบคุณด้วยค่ะนั่นก็ยืนยันนะคะถึงพิษภัยแล้วก็อันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้านะคะก็ฝากย้ำสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนที่เป็นสตรีนะน้องๆผู้หญิงเนี่ยนะคะก็มักจะ มีการ เชิญชวนนะคะในลักษณะที่ว่าทั้งการแต่งกลิ่นนะรสชาติเนี่ยของบุหรี่ไฟฟ้าตัวน้ำยาที่มันมีการโฆษณานะออนไลน์เนี่ยมันมีโฆษณาที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะลองหรือว่า ใช้แล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอันตรายแต่จริงๆแล้วสิ่งที่แต่งกลิ่นและรสชาตินั้นน่ะมันก็คือสิ่งที่แฝงไปด้วยอันตรายแล้วก็ ยาพิษนะมีสารก่อมะเร็งมีสารพิษต่างๆที่อยู่ในตัวน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ตัวอย่างเคสจริงของเยาวชนที่มีการใช้ติดต่อกันนะคือการเกิดการระคายเคืองบริเวณ หลอดลมเนี่ยนะคะก็ต้องเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลนี่ก็คือมาจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้าซ้ำๆและต่อเนื่องนะคะโดย กลายเป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้เท่าทันแล้วก็ห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้นะคะสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะผ่านทางเพจ Facebook ในการรู้เท่าทันพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้าและในส่วนของบทความแล้วก็คลิปที่เราผลิตออกมาเพื่อที่จะเชิญชวน ทุกท่านนะคะได้รู้เท่าทันแล้วก็ห่างไกลจากพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าติดตามร่วมแรงร่วมใจกันในช่วงต่อไปสำหรับบรรยากาศในวันสุดท้ายของงานมหกรรมศิลปะวัฒนธรรมนะคะวันนี้ก็จะนำทุกท่านไปชมการแสดงทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจนั่นคือการแสดงศิละนะคะในช่วงของวันเปิดงานที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้อย่าลืมใครที่ยังไม่ได้ไปเที่ยวชมงานก็เรียนเชิญทุกท่านไปชมบรรยากาศกันได้ค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้ ข่าวเด่นรอบวัน สร้างสรรค์ชุมชนเพื่อคนชายแดนใต้ สร้างสรรค์โดยสถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 คลื่นอาสาเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์
พี่ขอบุหรี่หน่อยดิ
น้องบุหรี่มันไม่ดีนะ
งั้นขอเป็นบุหรี่ไฟฟ้าก็ได้
โห อันนี้อ่ะยิ่งหนักเลย ทั้งผิดกฎหมายแล้วก็สารเคมีมากพอๆกันกับบุหรี่ น้องรู้ป่าวว่าในบุหรี่ไฟฟ้าทั้งมีนิโคตินแล้วก็สารพิษอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมีผลต่อปอด ทางเดินหายใจ หัวใจ หลอดเลือด เลวร้ายหายนะสุดๆเลยนะ ก็มะเร็ง หูย น่ากลัวนะเนี่ย
รู้ความจริงขนาดนี้คิดเอาเองแล้วกันค่ะ
โหอันนี้นี่ไม่รู้มาก่อนเลยอะแล้วถ้าผมอยากจะเลิกบุหรี่กับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับพี่
เลิกบุหรี่ไม่ยากเลยน้อง แถมมีหลายวิธีด้วย เช่น ลองค้นหาแรงจูงใจในการเลิกบุหรี่ดูสิ แล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ แถมยังสามารถโทรไปปรึกษาศูนย์บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติ โทร 1600 ได้อีกด้วย หรือตัวช่วยที่จะช่วยให้การเลิกบุหรี่ง่ายขึ้นก็มีนะ เช่น แผ่นแปะนิโคตินสำหรับผู้ที่ติดสารนิโคตินมากๆ
เลิกเถอะนะ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นทั้งของตัวน้องเองและของคนรอบข้าง
ขอบคุณครับพี่จากนี้ไปเนี่ยผมจะเลิกบุหรี่ครับ
ปัจจุบันสถานการณ์การระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กไทยเข้าขั้นวิกฤต เด็กเริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยพบมาก่อน
การแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าหนักขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากบริษัทบุหรี่ผลิตบุหรี่ไฟฟ้าหรือพอร์ตแบบใช้แล้วทิ้ง และยังออกแบบให้พกพาง่าย รูปร่างสวยงามมีกลิ่นหอม รวมทั้งยังมีการโฆษณาผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียที่เด็กเข้าถึงได้ง่าย และดึงดูดใจ ทำให้เด็กเข้าใจผิดว่าไม่อันตราย ทั้งที่จริงแล้วบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายต่อสุขภาพ ทั้งอันตรายต่อปอด หัวใจ หลอดเลือด สมอง และยังเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง
ดังนั้นผู้ปกครองควรหมั่นสอดส่องดูแล และเฝ้าระวังการเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้า เตือนบุตรหลานถึงโทษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า และเป็นตัวอย่างที่ดีโดยการไม่สูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า
ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์และโครงการส่งเสริมการเรียนรู้บูรณาการร่วมเครือข่ายนักสื่อสารสุขภาวะในพื้นที่จังหวัดปัตตานี สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.
ผู้จัดการบริษัทขายบุหรี่ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุด ประกาศจะไม่ให้ลูกวัยรุ่น2คนของเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้า เพียงพอแล้วหรือยังที่จะบอกลูกหลานของเราว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตราย ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ข่าวปลอดควันและมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่